ให้เขารักกันตลอด
มันไม่มีจริงหรอกครับไอ้คำว่าตลอดไป
เนวี่ครับ เนวี่คุง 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 โอ้สนุกจุงเบย สนุกจังเลย จ๊ะเอ๋กันเร็ว จ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋ <laughs> บายบายกันแล้วลูกบายบายก่อน อุ้ย บายบาย เนวี่ครับ เนวี่ครับ สวัสดีครับ หล่อๆกันเร็ว สวัสดีครับยังไง โอ้ไม่สนใจเลย ดูทีวีไม่สนใจเลย บาย